สวัสดีค่ะ เซลล์กิ๊กสายเปย์นะคะซูซูกิมาพรพาณิชย์ สาขาศรีนครินทร์วันนี้กิ๊กมีส่งมอบรถหนึ่งคันนะคะ เดี๋ยวกิ๊กจะพามาชมว่ากิ๊กอะเปย์อะไรลูกค้าไปบ้าง นี่จ้า วันนี้เราส่งมอบน้อง เอ็กซ์ แอล สีขาวนะคะ คันนี้พิเศษกว่าคันอื่นๆเลย เพิ่งเคยติดนะคะ ตัวนี้จะเป็น rack หลังคา Carry Boy นะคะ สำหรับสายแคมป์ หรือแบบว่าเอาเท่นะ เอาหล่อ ลูกค้าสามารถตกแต่งแบบนี้ได้นะคะ เต็มเต็มคัน กันใกล้ๆนะคะ ตัว rack หลังคา แล้วก็คันนี้จะติดเป็นสปอยเลอร์หลังนะคะ ของแท้นะคะ งานเนียนงานละเอียดมาก ลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะคะว่าจะทำเป็นสีอะไร อย่างคันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีดำด้านเนาะ เข้ากับชุดแต่งเลยนะคะ แล้วก็ยังมีคิ้วกันรอยนะคะ ด้านหลัง นี่ลักษณะเป็นแบบนี้ อันนี้จะเป็นอ c เซสซอรี่ตกแต่งเป็นของแท้นะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือประตูท้ายไฟฟ้านะคะ ลูกค้า เดี๋ยวกิ๊กเปิดให้ดู นี่เลยค่ะ เก๋ๆ ในส่วนของประตูท้ายไฟฟ้าเมื่อกี้เรากดจากรีโมทแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นเซ็นเซอร์เท้านะคะ ปึ๊บ ในส่วนของด้านในก็จะมีนี่เลยค่ะ สไตล์ใครสไตล์มันนะคะ เบาะไม่แดงไม่มีแรงขับ อันนี้ลูกค้าสามารถเลือกสีเลือกเอ่อการเย็บได้นะคะ คันนี้พร้อมส่งมอบลูกค้าแล้วนะคะ ตัวนี้เคลือบแก้วให้กับลูกค้าเรียบร้อย ไป เดี๋ยวถึงเวลาแล้ว พร้อมส่งมอบแล้วค่ะ